น้องหมิว-น้องมิ้งค์ สาวฝาแฝดอำเภอสันทราย ลงสู้ศึก ชิงนางสาวเชียงใหม่ การประกวดนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2565 ที่ลานกิจกรรมตรงข้ามสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีพิธีเปิดไปแล้วในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 โดยมีนายประจญ ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มาเป็นประธานในพิธีเปิด มีนายพิชัย เลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวรายงาน โดยมีสาวงามจากทั่วประเทศจำนวน 30 สาวงาม และในจำนวนสาวงามที่เข้าประกวดนางสาวเชียงใหม่ครั้งนี้ ได้เกิดปรากฏการณ์ที่ถือเป็นไฮไลท์ของกองประกวด เพราะว่ามีสาวงามคู่แฝดมาเข้าประกวด และถือเป็นเวทีแห่งนี้เป็นเวทีแรกในการประกวด เพราะว่าคู่แฝดทั้งสองไม่เคยเข้าประกวดที่ไหนมาก่อน จึงถือเป็นประวัติศาสตร์ของกองประกวดนางสาวเชียงใหม่เลยก็ว่าได้
สวัสดีค่ะ หมายเลข 15 นะคะ มิ้งสุดามาศจอมเล็กค่ะ อายุ 22 ปีนะคะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
อย่าเดิน
ค่ะ
ดิน
หมายเลข 12 นะคะ หมิวสุภาวดีจอมเล็กค่ะ ตอนนี้นะคะ อายุ 22 ปีกำลังศึกษาอยู่ปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ทำไมถึงมาประกวดทั้งคู่
อ๋อ เพราะว่าก็ยังไม่เคยมีคู่แฝดใช่ไหมคะ ที่มาประกวดนางสาวงามค่ะ เราก็เลยมีโอกาสค่ะ จากผู้อุปการะคุณนะคะ แนะนำให้มาค่ะ ก็เลยเข้าร่วมประกวดด้วยกันทั้งสองคนเลยค่ะ ถือว่ามาเปิดประสบการณ์ค่ะ
เคยประกวดที่ไหนมามั่งไหมคะ
ยังไม่เคยค่ะ ที่นี่เป็นเวทีแรกค่ะ ถือว่าเป็นการท้าทายตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่
การท้าทายครั้งนี้มีความคาดหวัง มากน้อยแค่ไหน
ก็มีความคาดหวังค่ะ แล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ค่ะ ถึงจะเป็นเวทีแรกก็สู้ค่ะ เต็มที่ค่ะ